หนุ่มสาวชาวออฟฟิศเดี๋ยวนี้นิยมใช้ LINE ผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเวลาทำงานก็สามารถที่จะพิมพ์และตอบ LINE แชทได้ตอนนั้นเลยครับ แต่บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราลืม logout LINE จากคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นหรือเปล่า หากมีใครเข้ามาเปิดใช้จะเห็นแชทของเราไหม เราสามารถจะรีโมทได้ครับผม สั่งให้ LINE ในคอมพิวเตอร์ logout ตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้ทำยังไงมาดูกันครับ ให้เราเข้ามาที่ LINE แอปพลิเคชันในมือถือของเราครับ เปิดขึ้นมาจากนั้นไปแตะที่มุมขวาด้านบนที่เป็นรูปฟันเฟืองครับ แตะเข้าไปจะเป็นการตั้งค่าครับ ให้เรามาที่คำว่าบัญชีครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมาเลยครับ เลื่อนขึ้นมาล่างสุดเลยครับ ที่คำว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบครับ เมื่อแตะเข้าไปแบบนี้ครับ เราจะพบว่าบัญชี LINE ของเราเนี่ยล็อกอินอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราครับผม ซึ่งเราสามารถจะรีโมทเขาให้ออกจากระบบได้โดยมาคลิกคำว่าออกจากระบบตรงนี้เลยครับ เมื่อแตะคำว่าออกจากระบบเพียงแค่นี้ เขาก็ทำการ logout ให้เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่ว่าครั้งต่อไปที่เราจะเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งก็ต้องใส่รหัสผ่านหรือสแกน QR code ใหม่อีกครั้งครับผม ใช้ได้ง่ายๆเลยครับ เอาไปใช้กันทุกๆคนสบายใจได้ครับ